จะไปไหนเนี่ยทำาแต่งตัวหล่อขนาดนี้ทำงานขายเครื่องกรองน้ำเปล่าทำงานเลยขายเครื่องกรองน้ำหนุ่หน่อยเอ้ไม่ล่ะเดี๋วันนี้วันจันทร์ไปทำงานสายเล้วเลยออกไปเปล่าก็ยินเฮ้วไม่ต้องถ่ายอะไรมากไม่ไอเขาพอแล้ว ทำไมอ่ะนานๆแต่งตัวหล่อทั้งทีดูคนหล่อใส่ถุงเท้าไยคนแต่งตัวหล่อคนขายเทงาอนน้ำต้องสไตล์เนี่เดี๋ยวถามปะทูพ <c oughs> อป่าปปะทูเม <c oughs> <อ>่ยยังไม่กินข้าเลย